ศาสตร์พยากรณ์อมตะ เลขเจ็ดตัวเก้าฐาน มีเคล็ดไม่ลับอยู่ ทุกคนทุกแห่ง อยู่ที่เราสนใจ เมื่อเรารู้ว่า เลขเจ็ดตัวเก้าฐานนั้นมีสามร้อยสี่สิบสามดวง แบ่งออกเป็นสี่สิบเก้ากลุ่ม วันนี้จะมาเรียนกลุ่มที่หนึ่งกันค่ะ กลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มเลขตองนะคะ เวลาที่เราเห็นเลขตองอยู่ที่ไหนเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี เรื่องก็จะวนกลับมาสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไม่ยากนี่ค่ะ มันจะมีตัวอันนี้ค่ะ ให้เราเห็นนะคะอ่าเห็นไหมคะ นี่คือกลุ่มที่หนึ่งค่ะ อาจารย์เริ่มต้นด้วยตองเจ็ดนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่แต่กลวงนะคะ คนวันเสาร์เนี่ยจะดูเหมือนเก่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยโหวงเหวงเลยค่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีความแน่ใจ ไม่มีความมั่นใจ โดยเฉพาะเลขตองนะคะ เวลาเลขตองเราเห็นเนี่ย อัตตตนุมรณะเนี่ย ก็จะโทษตัวเองตลอด ฉันมันไม่ดี ฉันมันเลว ฉันมันไม่เก่งนะคะ ก็ไปผ่านเอาตัวเองเนี่ย ปมด้อยนะคะ สร้างปมด้อยให้กับตัวเอง ทีนี้การสร้างปมด้อยเนี่ย มันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่อยากจะรู้เรื่องคนอื่นนะคะ ไม่ชอบดาวอาทิตย์มันเสียค่ะนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์เสียเนี่ย เราก็จะเห็นว่าไม่ชอบเลยนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ในดวงเนี่ยจะยืนยันถึงความเก่งของเรา ถ้าหากว่าดาวอาทิตย์เสีย เราก็จะเสียความมั่นใจไปเลยค่ะ เหมือนไม่เห็นแสงนะคะ เราไม่เห็นแสง ไม่เห็น <coughs> ความสว่าง แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยปกปิด ไม่อยากให้ใครเจอ ไม่อยากเจอหน้าใคร อันนี้ก็เป็น เป็นปมด้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ดาวตัวนี้เป็นหินะค่ะ อาทิตย์นะคะ เป็นหินะ เมื่ออาทิตย์อยู่ในภพที่เสีย มันก็จะไปกระทบหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ชื่อเสียงเครดิตเงินทอง เสียไปหมดเลย เพราะว่าความไม่มั่นใจนั่นเอง แต่ว่าที่ดีก็คือว่า เนี่ยค่ะ ในภพ สังคมภายนอก คนที่ไม่รู้จักกันเนี่ย ดีดี นะคะจะดีกับคนเกิด วันเสาร์เนี่ยมากเลย นะคะแล้วก็รวมทั้งเลขตองทั้งหมดเลย สหัชชะดีมากนั่นก็คือว่าจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แบบสบาย มีพรรคพวกมีคนคอยอุดหนุนเจือจุนทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันแล้วเขาก็จะเป็นคนทำงานที่ขาดเพื่อนไม่ได้ นะคะสหัชชะกัมมะทนังเนี่ยจะเป็นดาวอะไรก็แล้วแต่ นะคะเขาจะเป็นคนขาดเพื่อนไม่ได้แล้วก็เลือกเพื่อนค่ะไม่คบซีซัวนะคะ ที่ปากกับใจตรงกัน คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นแล้วก็ไม่เคยหนีเรื่องเงินเงินทองทองเพราะนั้นคนเลขตองเนี่ย จะเอาเป็นเอาตายกับเรื่องรายได้ นะคะแล้วก็ญาติพี่น้อง คือจะมีเรื่องกันตลอดไม่ว่าเป็นดาวอะไร แล้วก็ความคิด นะคะความคิด เอ่อเกี่ยวกับ คนใน ครอบครัว นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนไม่ชอบแม่ไม่ชอบผู้ชายผู้หญิง นะคะ เห็นผู้ชายผู้ชายดีกว่าในทุกดวงเลยนะคะที่เลขตอง นะแม่มีตำหนิแม่บ่นว่าจู้จี้ เพราะว่าแม่เนี่ยจะไปลงพญายา มันเหมือนกันเพราะนั้นเราดูง่ายค่ะเพียงแต่เราตีดาวให้แหลกกันแล้วกันเพราะฉะนั้นลักษณะดาวเจ็ดดวงเนี่ยต้องรู้ว่าไปเกี่ยวกับอะไรในดวงชะตาบ้างอย่างเนี้ยเราจะเห็นเลยตองเจ็ดเนี่ย คนที่จะเป็นมิตรกับเขาเนี่ยหายาก นะคะคือพวกเลขตองเนี่ยยิงทรนงไม่ชอบกับความช่วยเหลือจากใคร แล้วก็ ระวังตัว นะคะคือกล้าฆ่าตัวตายอ่ะหนีความผิดอ่ะ กล้าเลยล่ะค่ะมีพวกเลขตองทุกเลขเลยนะคะไม่ว่าจะตองอะไรจะกล้าฆ่าตัวตายกล้าทำร้ายตัวเองนะคะกล้าประชดชีวิต นะแล้วตัวที่เสียอีกอย่างหนึ่งก็คือทรัพย์สิน นะคะตัวดาวทรัพย์สินเนี่ยเสียไปเลย เป็นอริทุกดวงเลยค่ะนะคะเลขตองเนี่ยจะมีอริในเรื่องทรัพย์สิน ทุกทุก ดวงชะตา นะคะไม่ว่าดวงนั้นจะเป็นอะไรก็จะมีปัญหาในเรื่องทรัพย์สิน เราก็ต้องเอ่อ ระวัง นะคะไม่ว่าจะคบหาหรือว่ามีคนในครอบครัวที่เป็นเลขตองเราต้องระวังเลยนะคะเพราะว่ามันจะ เอ่อเป็นพิษเป็นภัยกับทุกคนเลยเราต้องระวังคนเกิดเลขตองมากๆเลยค่ะแล้วใครที่เกิดเลขตองก็ต้องรู้ตัวนะคะว่าเราพึ่งใครไม่ได้นะคะเราต้องพึ่งตัวเอง แล้วก็คนในอ่ะคนในครอบครัวก็ล้วนแต่งกเลยค่ะ คนในตระกูลเราเนี่ยงกทุกคนเรารวมทั้งตัวเราเองด้วย พูดอะไรก็หนีไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทอง นะคะ อันนี้เป็นเป็นตัวหนึ่งที่ที่เราจะต้องเข้าใจ พอเราเข้าใจชีวิตเนี่ยมันจะง่ายค่ะ รู้เขารู้เรานะคะ มันจะไม่ยากเลย ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราแย่เลยนะคะ เราต้องรู้เสมอเลยว่า เอ่อเราคบกับใครอยู่ เรากำลังอยู่กับใคร นะคะ เราเรา ประมาทไม่ได้ค่ะ เราประมาทคนที่เราจะอยู่ด้วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ ที่ดินก็ดีเงินทองก็ดี เป็นปัญหาของคนเลขตอง เป็นชนวนนะคะ เป็นชนวนที่จะทำให้ให้คนที่เกิดมาเนี่ย มีปัญหา นะคะ มีปัญหา กับกับการใช้ชีวิตเลขตองจึงโดดเดี่ยวค่ะ นะคะ เราเห็นไหมคะเนี่ย โดดเดี่ยวแล้วก็คู่เป็นแถวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยน partner ไปเรื่อยๆ เพราะว่าอะไรสังคมยอมรับ นี่คือการดูการดูดวงในกลุ่มเลขตองทั้งหมด นะคะ คนที่เกิดในกลุ่มเลขตองทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นคนที่เข้าใจยาก เราจะเข้าใจเขายาก เขาคิดอะไรเขาทำอะไรเนี่ยแบบแปลกๆนะคะ เราจะไม่เข้าใจเขาเลย แต่เราต้องเปิดใจอะค่ะ คือคนเราต่างกันแล้วทุกคนก็ หวังพึ่งซึ่งกันและกัน เราก็หวังพึ่งคนอื่น เราไม่สามารถที่จะ อยู่ตามลำพังได้ เวลาเราเป็นหมอดูเนี่ย เราก็ต้องชี้แจงนะคะ ว่า อะไรเป็นตัวที่ทำให้เราอยู่แล้ว มีชัยชนะ นั่นก็คือหาดาวค่ะนะคะ เราจะต้องดูดวงดาวในภพอัตตะเนี่ยตลอดเลย นะคะ อย่าอย่าอย่าประมาทดาวในภพอัตตะเป็นเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ย รู้ว่าชีวิตเราเป็นยังไงใช่ไหมคะ เมื่อเราเกิดในดาวบาปชีวิตเราก็บาปอะค่ะนะคะ เมื่อเราเกิดในดาวบุญชีวิตเราก็มีบุญค่ะ แล้วเราก็หาคู่มิตรคู่ทาสคู่ศัตรูในดวงเรานี่แหละ แต่คนเกิดวันเสาร์เนี่ยยากค่ะ เพราะว่าขี้ระแวงเพราะอาทิตย์เสียนั่นเอง นะคะ เข้าใจง่ายๆ อาจารย์จะพูดไปเรื่อยๆ ทั้ง สี่สิบเก้า กลุ่ม เรามาเรียนไปด้วยกันค่ะ มาเรียน หนึ่ง สอง สาม ฐานที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เท่านั้นเอง เพราะว่าฐานที่สี่นะเป็นกำลังพระเคราะห์ต้องไปเกี่ยวกับดาวจรนะคะ